สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อปู่บุญนำนะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าคุณปู่บุญนำของเราจะกลัวรถไถไหมนะคะ วันนี้รถไถของเรามามาทำเนินดินนอนนะคะ ให้กับคุณปู่ของเรานะคะ ได้เป็นที่พิงนอนนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวเดี๋ยวจะนอนเพลินนะคะ เดี๋ยวจะนอนเพลินแล้วก็จะไม่มีจะลุกไม่ขึ้นนะคะแม่แม่ค่ะเราต้องป้องกันไว้ก่อน เพราะว่าวันนั้นคือนอนแล้วแบบลุกขึ้นยากนะคะ เอาหัวลงที่ชันนะคะ แล้วก็เอาขาขึ้นที่สูงนะคะ เกือบจะลุกไม่ไหวนะคะ ก็เลยอ่าให้รถไถนะคะ มาช่วยทำเนินดินนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีรถดินวิ่งเลยนะคะแม่แม่คะยังไม่มีรถดินวิ่งนะคะ เราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าก่อนนะคะ แม่แม่คะทำเนินดินนะคะ ให้คุณปู่ได้พิงนอนก่อนนะคะ แต่คุณปู่ของเราเอ่อนอนผิดท่านะคะ เดี๋ยวจะลุกไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่อีกนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าคุณปู่ของเราจะกลัวรถไถไหมนะคะ ดูดูเดินไปแล้วนะคะแม่แม่หันหน้าเข้ารถไถนะคะ ดูอาการนะคะ ของคุณปู่บุญนำของเรานะคะ มีอาการกับรถไถเป็นยังไงบ้าง แต่จะหันหน้าไปทางรถไถตลอดเลยนะคะแม่แม่ค่ะก็คืออาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ด้วยนะคะว่าอ่าทำไมมีเอ่อรถไถหรือรถเครื่องยนต์แบบนี้นะคะ มาอยู่ในอ่าหลักนอนคุณปู่นะคะนี่นี่หันหน้าไปเลยคุณปู่ได้แต่ถอนหายใจฮือฮือกลัวรถไถไหมนะคะพ่อควานก็คอยกำกับอยู่ทางนู้นนะคะเอ่อถ้าคุณแม่ท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ช่องช้างเปิดใหม่นะคะ คุณปู่บุญนำของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ